สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้นี่พาพี่น้องมากินแบบของแบบแซ่บมากนะคะ พี่น้องค่ะนี่ เห็นนี่สินี่ปลาร้านะคะนี่ปลาร้าเป็นโตพี่น้องปลาร้าปลานิลนะคะล้างทำความสะอาดอย่างดีแล้วก็เอามากีห่อใบตองนะคะ พี่น้องกับกระเจียวปลาร้าคือกันเด้อค่ะ กินแบบว่าง่ายๆ แต่ว่ารสชาติแบบแซ่บคักพี่น้องเอาบีบมะนาวใส่ด้วยค่ะนี่นี่วิธีกินนะคะผู้ใดมักหอมแดงก็เอาใส่ด้วยค่ะแต่ว่าอีหลาพิษหอมแดงอยู่ค่ะมื้อนี้ก็เลยบ่เอามานี่พี่น้องจังซี่จำเบ้ๆค่ะ อืม แซ่บ อืม อืม ต้นประแดกพี่น้อง อือหือ หอม อืม สิพี่น้องจำจำจำเบะเบะ อืม มักแห้ง ตัวน้อยๆเนี่ย ยายเฮ็ดให้กิน อืม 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 แซ่บค่ะ ทำไม เบบางอย่างใส่มันจะหอม อืม ทั้งบ้านอยากกินจังซี่พี่น้อง สุกแล้วนะคะ อืม แซ่บ นี่แหละยายเลี้ยงลูกยายแหละเลี้ยงลูกแต่โดยปลาร้าที่แหละพี่น้องจนลูกใหญ่ บ่อดตายพี่น้องบ่อดตาย นี่ปลาแดกติดเฮียนแซ่บอืมแจ่วปลาร้าก็อร่อย เป็นแจ่วพริกเกลือมีพี่น้องแม่ๆหลายคนบอกว่าอีหล่ากาแฟบีเซเว่นน่ะอย่าเฮ็ดโปรใหญ่หลาย เงินแม่มันบ่พอลูกเอาโปรหน่อยให้แม่แน่ จัดไปเลยค่ะคุณแม่คุณพี่ค่ะนี่นะคะ gift set นะคะพี่น้องจ๋า gift set สวัสดีปีใหม่นะคะไปฝากพี่ฝากน้องฝากญาติผู้ใหญ่เราได้นะคะคนที่เรารักคนที่เราห่วงใยนะคะหนึ่ง gift set นี่นะคะสามกล่องใหญ่ได้พี่น้องสามสิบซองในราคาพิเศษเพียงห้าร้อยสามสิบเก้าบาทส่งฟรีปลายทางฟรีนะคะปกติสามกล่องใหญ่นี้นะคะพี่น้องจ๋าราคารวมส่งที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทคุ้มมากๆเลยนะคะใครที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเป็นความดันนะคะควบคุมความดันเบาหวานลดน้ำตาลในเลือดไขมันคอเลสเตอรอลนะคะพี่น้องจ๋าปวดหัวไมเกรนระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีแนะนำดื่มกาแฟ บี เซเว่น เป็นประจำทุกวันด้วยค่ะพี่น้องจ๋าเอ้าย้ำโปรอีกนิดนึงนะคะพี่น้องจ๋า gift set หนึ่งกล่องนี้สามกล่องใหญ่สามสิบซองในราคาเพียงห้าร้อยสามสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีนะคะพี่น้องจ๋าปลายทางก็ฟรีเด้อไม่มีบวกเพิ่มนะจ๊ะใครสนใจก็ทักแชทสอบถามมานะคะมีจำนวนจำกัดเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบชุดเท่านั้นเด้อค่ะเด้ออ้าวพี่น้องจวดต่อขายของแล้วก็ต้องกินต่ออืมต้องเป็นคนที่เคยกินนะคะถึงจะกินเมนูนี้ได้เคยกินมาพ่อต้องทำเมนูนี้เป็นด้วยนะคะอืมเฮ็ดจังใดให้มันให้มันบ่คาวเฮ็ดจังใดให้มันหอมเฮ็ดจังใดให้มันแซ่บนะคะอืมอารมณ์เหมือนเรากินปลาเค็มอะค่ะปลาทะเลเค็มมันเห็นแบบเดี๋ยวตอนปลาหายไปสีกนึงหรอหอมแซ่บเอาไปทอดก็ได้ถ้าผู้ใดบ่ยานอ้วนก็ไปอันบ่ยานอ้วนก็ไปทอดแต่ผู้ใดยานอ้วนจะได้กินใบตองก็เอาใบตองห่อไปกี้ไปย่างนะพี่น้องอือหอมนัวมาก อืม ของแซ่บ อืม อืม พี่น้องเอ้ย แซ่บ อืม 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 น้ำลายแตก ฮะ อืม ปิดกล้องเขากัน มันจะกินหลายโพด อืม อืม ใครไม่เคยกินนะคะ ก็ลองดูนะคะ ไปซื้อปลาร้ามา ปลาร้าเป็นตัวใหญ่จริงๆนะคะพี่น้องคะ ซื้อมาแล้ว เอามาล้างผ่านน้ำนะคะ หลายๆรอบจักสี่หารอบเด้อค่ะ ล้างทำความสะอาดอย่างดีแล้วก็เอาไปตองใบตองสดนะคะ มาห่อเอาไปอบหรือเอาไปย่างไฟเบาๆก็ได้นะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็เอามากินเนี่ยค่ะ บีบมะนาวใส่ใส่พริกป่นใส่ ผงนัวใส่แล้วก็ซอยหอมแดงนิดนึงนะคะ ก็อร่อยกินกับเนี่ยผักสดผักลวกเข้ากันอร่อยดีมาก ผู้ใดบ่กินข้าวเหนียวกินกับข้าวเจ้าข้าวสวยกระแสบด้วยค่ะพี่น้องจ๋าเอ้าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทางบ้านอีหล่านะคะนิยมกินกันนะคะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าจนใหญ่โตด้วยค่ะพี่น้องจ๋าเอาสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า